หอยเชลล์ย่างมันปู3ไปเลยน่ากินน่ะหิวแล้วเนี่ย มาเสิร์ฟครบหมดแล้วนะครับทั้งแบบเนื้อวัวย่างโฮบะเนาะเนื้อออสเตรเลีย แซลมอนดองซูชิใดๆเอ่ยอันนี้น่าจะเป็นเนื้อวากิวหรือเปล่าลายสวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเอามาย่างให้ดูนะครับ มันแบบ มีความแบบเผ็ดๆ spicy spicy นิดนึงแล้วก็กลิ่นโชยุคือแบบหวานกำลังดีเลยนะ รสชาติไม่เหมือนที่อื่นอ่ะที่กิน สวัสดีครับทุกคนบุ๊กจักรรัตน์นะครับก็วันนี้เราจะมากินเป็น Grand Premium Buffet นะครับบุฟเฟ่ของ Zen Restaurant ที่มูลค่า 1,199 บาทบวกๆนะครับก็เป็น Platinum Buffet คือ Top Class ของที่นี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้หิวแล้วเพราะว่าอดกินข้าวมาตั้งแต่เช้านะครับเดี๋ยวไปเริ่มดูเมนูกันเลยนะครับเขามีให้เป็น รูปเล่มแบบนี้ด้วยนะครับก็มีเวลาทานทั้งหมด1ชั่วโมง45นาทีนะครับเดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มสั่งอาหารกันเลยนะครับว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับทุกคน นี่มีหอยปีกนกจัดไปเลย2นะครับเอาซูชิไข่ปลาแซลมอนอันนี้อยากกินมานานแล้วมันไม่ค่อยมีที่ไหนมีด้วยรวมถึงพวกแบบ หอยเชลล์ปลาไหลอะไรพวกนี้หาที่ที่แบบมีให้กินยากมากปกติคือคำนึงก็แบบ100เกือบ200แล้วอะ แล้วก็อ่ะแซลมอนซาชิมิเลย2ที่อ๋อเขาจะมีตันไว้ให้ว่าได้ทีละ10อย่างนะทุกคน อ่ะส่งรายการอาหารสั่งต่อนะครับ ซูชิที่ปลาตาเดียว ไม่ได้แล้วเราเริ่มสั่งข้าวเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะอิ่มเราต้อง ห้ามกินข้าวทุกคนเน้นกินแต่โปรตีนใบโฮบะเนี่ยเอาไปเลย2คุโรบุตะซอสมิโซะไปเนื้อสไลด์อีก2หอยเชลล์ย่างมันปู3ไปเลยหอยเชลล์ย่างเนย โอ้โหเด็ดเวอร์ น่ากินน่ะหิวแล้วเนี่ย ส่งนะฮะสั่งไปอีก อย่าสั่งเพลินนะทุกคนเดี๋ยวจะกินไม่หมดนะครับ แต่คือเขามีแบบ อูด้งครีมทัฟเฟิลด้วยอ่ะมันก็น่ากินอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราจะกินไม่คุ้มทุกคนทำใจเราจะไม่กินคาร์โบไฮเดรตกินให้น้อยที่สุดเมื่อกี้เผลอสั่งซูชิไปแล้วด้วยเพิ่งเห็นว่าเขามีแบบพวกหอยเชลล์มี อันที่ไม่มีข้าวด้วยอ่ะเราเห็นช้าไปเขาเอามาตั้งอยู่ข้างบน ในเซตเมนูของหวานเขาก็รวมมาหมดแล้วนะครับอันนี้เราสั่งเป็นน้ำองุ่นเคียวโฮสีสวยมากเลยเพิ่งเป็นเมนูมาใหม่ด้วยนะนี่เดี๋ยวชิมแป๊บ เฮ้ยไม่ค่อยหวานเท่าไหร่โอเคอยู่ ตอนแรกนึกว่าจะแบบหวานจ่อยก็คือเป็นมีความหวานนิดเดียวนอกนั้นเป็นกลิ่นองุ่นหอม จานแรกมาแล้วแซลมอนดองกับกุ้งดองน่ากินมากเลยมีให้สั่งแบบไม่มีข้าวด้วยนะครับอันนี้สาหร่ายนะทุกคน สวยมาก คืออาหารมาเสิร์ฟเร็วมากทุกคนเนี่ยแบบเดียวคือมาแบบเกือบจะเต็มโต๊ะแล้วนะครับอันนี้เราเริ่มสั่งไปปุ๊บจานแรกไม่ถึง5นาทีเริ่มมาทยอยเสิร์ฟทีละอย่างแล้วก็ ตอนนี้คือใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับยังเหลืออีกประมาณ 3-4 อย่างยังมาไม่ครบเดี๋ยวเราขอให้ทุกอย่างที่เราสั่งไปมาเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มกินนะครับทุกคน ท่าน มาเสิร์ฟครบหมดแล้วนะครับทั้งแบบเนื้อวัวย่างโฮบะเนาะเนื้อออสเตรเลีย แซลมอนดองซูชิใดๆเอ่ย สุดยอดเลยทุกคนน่ากินมากแล้วประเด็นคืออะไรประเด็นคือ อันนี้มากินคนเดียวนะครับแล้วสั่งสเต็มโต๊ะขนาดนี้เดี๋ยวตอนนี้เริ่มลุ้นแล้วว่าเราจะต้องกินให้หมดนะครับ น่ากินมาก เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาทำการย่างตัว เนื้อออสเตรเลียกันก่อนนะครับ นี่วางใบโฮบะลงไปบนเตาแบบนี้ ตะแดนโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยนะครับขอเริ่มที่หอยปีกนกก่อนเพราะว่าหาที่ที่มีหอยปีกนกให้กินยากมากแบบที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะ สดมาก เอาดีๆคืออร่อยแบบกิน à la carte เลยทุกคนที่นี่คือปกติถ้ามากิน à la carte อะ แค่สั่งแบบ พวกเซตซูชิอะไรพวกเนี้ยก็ประมาณ800 900แล้วอะเป็นพันก็มีนะ มันจะมีเซตแบบซูชิรวมอะไรพวกนี้ที่เรากินประจำก็คือ แค่ประมาณ10กว่าชิ้นน่ะก็เกือบพันแล้วว่าอันนี้คือได้เต็มโต๊ะขนาดนี้ไหมราคาบุฟเฟ่ต์แล้วคุณภาพคือเหมือนกันเลยนี่คือนะแบบแนะนำเลยนะครับ ใส่ปลาแซลมอน แล้วคือเขาไม่ได้ทำแบบว่าทำให้ข้าวมันเยอะๆอ่ะเขาก็ทำเป็นแบบ ขนาดพอดีคำนะทุกคนแบบโอเคอ่ะ ปกติบางที่คือ ของมันพรีเมียมก็จริงแต่ว่าข้าวคือแบบว่าหนาเป็นก้อนนะก็ไม่ไหวปะ หอยเชลล์ น้องหอยเชลล์ย่างเนยนะครับ ชิ้นแบบจุกๆอ่ะว้าว อันนี้น่าจะเป็นเนื้อวากิวหรือเปล่าลายสวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเอามาย่างให้ดูนะครับ จันแจน โอ้ยตื่นเต้น รอมันสุกก่อนน่ากินมาก โอเคเดี๋ยวจะมารีวิวจานที่ทุกคนแบบน่าจะอยากรอดูนะครับคือ กุ้งดองกับตัวปลาแซลมอนดองนะครับจิ้มเพิ่มนิดนึง น้ำดองดีมากเลยคือ มันแบบ มีความแบบเผ็ดๆ spicy spicy นิดนึงแล้วก็กลิ่นโชยุคือแบบหวานกำลังดีเลยนะ รสชาติไม่เหมือนที่อื่นอ่ะที่กิน อร่อย อ่ะแซลมอนดองด้วย คือมันแบบไม่เลี่ยนเลยทุกคนแล้วมันกินได้เรื่อยๆจริงๆตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมดตอนนี้คือเคลียร์ไปครึ่งหนึ่งอะ ตาดันตันตันตานะพริกสักเล็กน้อย คนดูบอกพริกทำไมเสียของหมดอ่ะ นะวากิวย่างใบโฮบะนะครับทุกคน อ่ะใครจะปิ้งให้มันแบบว่าแรกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเราชอบกินแบบอารมณ์มีเดียมเวลดันนะ มันแบบจุยซี่สุดๆอ่ะ หวานดีมากเลย อันนี้ก็เป็นแบบ top one ในใจเหมือนกันของร้านที่สั่งมา อร่อยอ่ะเดี๋ยวสั่งเพิ่มอีก คือจะบอกตรงๆว่ามีหลายจานที่เราแบบมัวแต่ถ่ายคลิปจนมันเย็นหมดแล้วนะครับทุกคนเช่นหอยเชลล์อย่างเงี้ย มันก็ยังอร่อยทุกคน เอานี่คืออร่อยหมดเลยมีอันที่แบบ ออกจะ โซโซหน่อยก็คือตัวปลาคีบปลาตาเดียวเมื่อกี้นี่ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า แบบหยิบเข้าปากแล้วก็แบบอ้าวยังไม่ทันถ่ายเลยแล้วมันก็แบบไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 60% นะครับเราเหลืออาหารอยู่นิดหน่อยทุกคนสู้เขา ตอนแรกคิดว่าน่าจะสั่งเพิ่มได้แบบชิลๆแน่ๆนะครับ ตอนนี้เริ่มแบบ คิดหนักแล้วว่า เดี๋ยวเอาให้หมดนี้ก่อน โอ้ยอิ่มเหมือนกันนะเนี่ยดูแบบไม่ค่อยมีอะไรสงสัยกินข้าวเยอะไปหน่อย โอเคเราก็จะมาปิดท้ายคลิปกันด้วยขนมหวานนะครับทุกคนเป็นไอติมชาเขียวนะครับแล้วก็อันนี้ไอติมยูสุกับพานาคอตต้านะทุกคน คือไอติมชาเขียวของที่นี่แบบเนื้อมันจะมีความแบบเนียนแล้วก็ creamy แล้วรสชาติเข้มข้นมากๆถ้าใครเคยกินอยู่แล้วคือถูกใจแน่นอนนะครับ ชาเขียวแบบว่าขึ้นสมองอย่างนี้เลยทุกคนแต่คือแบบ อร่อยอร่อยจริงๆกินได้หลายลูกอ่ะ เดี๋ยวจะสั่งเพิ่มอีกสัก2ลูกแล้วกันถ้ายังไม่อิ่มนะครับ พานาคอตตานะครับ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนทั้งหมดอยู่ที่ 1,318 บาทนะครับหลังจากรวม service charge แล้วนะครับก็ถ้าใครจะมาตามรอยเป็นเซตแบบตัว 1199 บวกบวกเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้มีทุกสาขานะครับหลักๆก็จะมีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมีเซ็นทรัลพระราม 9พวกนี้ลองไปเช็คสาขาดูก่อนเดี๋ยวไปแล้วบางอันมันจะมีแค่แบบราคา 799 อะไรพวกนี้นะครับก็ ไปตามรอยกันได้นะครับวันนี้น่าจบกันแต่เพียงเท่านี้แหละทุกคนบ๊ายบาย